สวัสดีนะทุกคนอยู่ในรายการ King War Art วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม ขีดขวดไปมา อ้าวเราไม่ได้ใช้ชื่อชาตินี้เลยเป็นชื่อชาติไทย ทีนี้เราก็จะมาเล่นแบบนี้กัน นี่มันก็จะให้ลวดลายของเรามา เราชอบลวดลายนี้ก็ต้องเป็นอย่างนี้ นี่มันก็จะได้อย่างนี้แต่เรา นี่ก็กดเข้าไปเล่นอย่างนี้ได้เลยตอนนี้เราก็สามารถเล่นได้แบบทั่วไปแล้ว นี่เห็นไหม นี่ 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 พลังข้างคือสีฟ้า โดนสีเขียวจัดการสีแดงสีฟ้าสี นี่ มันคือบล็อกที่ต่อกันเป็นสีไง มันเลยเกิดเป็นแบบนี้ ทีนี้ก็ไปหาเล่นอย่างอื่นแล้ว โอ้ ของ VIP มันเจ๋งนะเว้ยอ่ะ แบบภาพสวยๆมันก็ต้องโฆษณานะ เรากดกลางกระบาดแล้วนะ แต่ทำไมอ่ะ แต่ทำไม โอเค โอเค วู้ สวยชิมมากเลยนี่ พลังอำนาจ พลังทรงอำนาจ ได้ พลังแห่งสีเขียวมรกต และพลังสีชมพูสีฟ้าสีเหลืองสีเขียว เหนียว สวยมากเลยเป็นแบบนี้ นี่ เหมือนไฟต่อสู้กับความรักเลย ความรัก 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 ความรักแผ่กระจายด้วยปลายเพลิง ความรักที่มีมีแต่ดาวเพลิง เพลิงที่ลุกไหม้เป็นไฟกระจึงไปมา ก็รู้สึกว่ามันก็สนุกดีนะ มีไฟมังกร ไฟ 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 นี่ฟูความรัก ยิงพลังไฟปะทะพิษ ไฟพิษ ความรักชนะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่ใจเราต่างหากที่ต้องการสิ่งใด นี่ ป้วง ไฟทำลายได้แล้วไฟ นี่ไง จริงความรักชนะได้แล้วไฟ ใครจะชนะนะ แล้วก็จะเล่นอันไหนต่อดี มันมีแต่อันน่าเล่นน่าเล่น อยากเอาอันเมื่อวานที่มีไฟลุกพูดไปอ่ะ นี่ แบบไฟลุกเราชอบมาก โฆษณา ตัดตอนโฆษณาเสร็จนะ โฆษณาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาลองเล่นกัน นี่ นี่ไง นี่ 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 ข้าคือมังกรเพลิงฟ้า เผาไหม้ด้วยความรัก ความเย็น ไฟ พิษกลิ้งความรักกลิ้งความรัก กลิ้งความรัก ความรักมีทุกที่ แต่ที่นี่มีแต่เพลิง ว้า เพลิงสุริยะ เพลิงแห่งความรัก เพลิงแห่งความเย็น เพลิงแห่งพิษ เพลิงแห่งความเย็น เราสามารถทำให้เพลิงไหลขึ้นไปได้นะ ต้องทำอย่างนี้ เพลิงแห่งความรัก เผาไหม้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพลิงแห่งความมืดมน นี่ เดาดีว่าเราชอบสีอะไร มังกร เพลิงแห่งสรรพสิ่ง และพลังทุกสิ่งทุกอย่าง เพลิงแห่งความรักชนะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพลิงแห่งความรักและเพลิงแห่งความเย็น จังหวะนี้เพลิงแห่งความเย็นได้กำลังจะพ่ายแพ้แห่งเพลิงแห่งความรัก แต่เพลิงแห่งความเย็นกำลังจะพ่ายแพ้ให้เพลิงแห่งความรัก เพลิงแห่งความเย็นกำลังจะแพ้นะคะแพ้ไปแล้ว เพลิงแห่งความรักชนะนะคะ เพลิงแห่งความเย็นนะกำลังปะทะกับเพลิงไฟ ไฟและความเย็นมันจะเกิดเป็นน้ำ และไฟนี่มันรุนแรงมากจนทำให้ ความเย็นแพ้ เพลิงแห่งความรักและเพลิงแห่งความเย็นปะทะกันจะได้เกิดพลังใหม่ อันนี้คือพลังไฟ คือพลังแห่งทุกสิ่งทุกอย่างผสมผสานกับพลังพิษ พลังแห่งเพลิงอัคคีกับน้ำที่ไหลเชี่ยวกราด คิดว่าไหนจะชนะเลยทุกคน โอ้น้ำที่ไหลเชี่ยวกราดชนะ ทีนี้มาดูกันว่าพิษและพิษ ความมืดและพิษ อันไหนจะชนะ ดูเหมือนพิษจะชนะนะทุกคน ต่อไปมาดูความรัก ความมืดกับพิษอีกรอบนะฮะ ทีนี้ความรักกับความมืดมนแห่งพิษทิ้ง ความมืดมนในความรัก แรงมากจริง สองสิ่งนี้รวมพลังกันจะกลายเป็นพลังแห่งทรงอำนาจ พลังแห่งความรักที่ไหลเชี่ยวขาด พลังแห่งความรัก เมียว ใครมาออกว่าเป็นรูปอะไรฮะ เพลิงแห่งพิษเพลิงแห่งความรักเพชรและรัก รักชนะ ทำไมรักชนะตลอดรักและพิษที่รุนแรงนะคะ พิษที่รุนแรงแพ้นะคะเอ้ย รักแพ้พิษรุนแรงนะคะทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าน้ำเชี่ยวขาดกับพิษไหนจะชนะ ผลปรากฏว่าเสมอกันนะครับ ทีนี้พิษแห่งความรักความรักกำลังจะชนะพิษนะคะเพราะครั้งนั้น พิษมันใช้ความรุนแรงเกินไปรักมันเลยต้องการแก้แค้นด้วยพลังสองสิ่งเลยเกิดเป็นพลัง พิษที่มืดมนนะคะ ความรัก ความมืด เราเล่นนี่คือพลังที่ แสงสว่าง แสงสว่าง vs น้ำที่สะอาดและบริสุทธิ์อันไหนจะชนะกันนะมาดูกันนะ โอเคแสงสว่างชนะ มาดูกัน พลังแห่งความรักและ ความมืดที่มืดมนอันไหนจะชนะฮะ เหมือนว่าความรักแพ้นะคะ แสงสว่างและความรัก ความมืดมนนะคะนี่ความมืดมนเหมือนว่าแสงสว่างชนะอยู่แล้ว แล้วทีนี้น้ำกับแสงสว่างไหนจะชนะมาดูกัน เหมือนว่าแสงสว่างจะแพ้น้ำนะคะ พิษที่แสงพิษแสงกับแสงสว่าง สว่างสวยมากสว่าง เกิดการปะทะ เกิดสารเคมีบางอย่างที่ทำให้แสงสว่างรวดพุนพันนะคะจึงทำให้เสมอกัน ไฟและน้ำอันไหนจะชนะนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะบ๊ายบายด้วยไฟแห่งความรัก